ครับพี่ตัวคอมเพรสเซอร์นะเอาก็โอเคตามที่พี่บอกนะครับช่องช่องหนึ่งคอมไม่ทำงานนะตัวนี้
เราจะขอ พิเศษต่างๆนะครับ บ้าง ผมจะพยายามขอสิทธิพิเศษกับการบินไทยมาให้คุณผู้ชม
นะครับ ปรับเหมือนกันแล้ว
ในสัปดาห์ถัดไป
ปรับเหมือนกันเลยนะครับสองช่องนี้
ขอได้มากน้อย
ไม่ทำงานนี่
ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีสิทธิพิเศษให้นะครับและมากไปกว่านั้นนะครับสามารถเข้าไปที่ไลน์
นี่นะครับ
My Shop ของเราได้ครับมีสินค้า
อ่าโอเคครับพี่ตัว นี้นะคอมไม่ทำงานครับ
Limited Edition ที่เรา ร่วมทำการ collaboration กับแบรนด์ชั้นนำต่างๆ
อ่า channel หนึ่งนะครับ ครับพี่อ่าคอร์สตัวนี้โอเคแล้วนะไอไอคอมเพรสเซอร์ตัวนี้โอเคแล้วนะครับ เนี่ยช่องที่หนึ่งนะที่มีปัญหาเนาะ ช่องที่หนึ่งที่มีปัญหานะครับ คอมไม่ทำงานนะช่องที่หนึ่งตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าช่องที่หนึ่งนะครับ อ่าปิดช่องที่สองไปก่อน อ่านี่ช่องที่หนึ่ง นะครับ คอมทำงานครับ อ่า อ่าคอมทำงานครับพี่อันนี้อ่าช่องที่หนึ่งเรียบร้อย เอ่อเมื่อสักครู่ที่เช็คช่องที่สี่ก็เป็นด้วยนะ ช่องที่สี่ก็เป็นด้วย ตรงเนี้ยไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยพอพอรู้จุดอยู่ว่ามันเป็นอะไรนะ แล้วซ่อมได้เร็วอยู่ อ่าช่องที่สี่ใช้ได้ ใช้ได้แล้ว ช่องที่สาม อ่าช่องที่สามช่องที่สามโอเคอยู่แล้วช่องที่สองที่สามไม่มีปัญหาช่องที่สี่ อ่าเมื่อเช้าที่เอามาเช็คก็เป็นเหมือนช่องที่หนึ่งเลย นะครับ นะครับ อ่าช่องที่ ช่องที่สี่ช่องเดียว อ่าทำงานปกติแล้วครับทุกช่องโอเคหมดครับพี่ตอนนี้นะครับปัญปัญหาก็คือมีมี อา บางตัวที่มีปัญหาเสื่อมอะนะ มันแค่เสื่อม
โอ้โหต้องเบอร์นี้เลยเลยครับก็แก่แล้วภูมิคุ้มกันลดอาจทำมวลกล้ามเนื้อลดนะครับเสริมด้วยอาหารสูตรครบถ้วนที่มี
นะครับ ก็ ซ่อมมาหลายตัวพอรู้จุดอยู่ตัวนี้แก้ให้
เอชเอ็มบีมีส่วนช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อเมื่อกล้ามเนื้อดีภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้นเอชเอ็ม
ปกติเลยครับแล้วก็ มันเป็นช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามใช่ไหม
บี ชัวร์
อะไรเนี่ยที่เสียในจุดเดียวกันเนี่ยช่องที่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดเลย นะครับ ไม่ไม่ไม่มีรอยการ คือถ้าสังเกตจะไม่มีรอยการแก้เลยนะครับ ที่ผมทำปกติหมด ไอเครื่องเนี้ยโอเคเลยนะ ใหม่อ่ะเป็นเครื่องใหม่เลยเหมือนเครื่องใหม่ที่ออกมาจากศูนย์เลยนะตัวเนี้ย นะครับอะไหล่โอเคดีเลยอะนะครับ ไอ ซี ยังไม่เคยถอดมาใส่ซ็อกเก็ตเลยนะ ใหม่อะไหล่ตัวเดิมหมดนะครับ บางทีมันมาจากโรงงานก็ก็ก็เป็นแบบนี้ครับ จะมีอะไหล่บางตัวเสื่อมนะครับ เสื่อมนิดเดียวครับ อ่าตอนนี้เรียบร้อยโอเคปกติมาแล้วครับพี่
กรมอุตุนิยมเขาแถลงทีหลังว่าวันนี้มีอะไรนะวันนี้
ครับพี่คอมเพรสเซอร์เสร็จตัวหนึ่งแล้วนะตอนนี้ ครับ
ขีดเส้นใต้แต่มันคืออะไรรู้ไหมอาจารย์มันเป็นแถลงแบบ
เนี่ย channel หนึ่งสองนะโอเคแล้วนะครับตอนนี้
ยาวๆอ่ะ
อันนี้เสร็จมาได้สัก
แบบที่เป็นข้อมูล
วันสองวันแล้วแหละแล้วก็รอเอาฝาพวกนี้ไป clean
แถลงการประจำวัน แล้วก็กว่าจะถึงประโยคขีดเส้นใต้เนี่ยอยู่ข้างล่างสุดอะไรอย่างเงี้ย
ล้างให้สะอาดนะ
คือวิธีการสื่อสารมันใช้ไม่ได้
อ่าตอนนี้
มันไม่มี
โอเคเลย
ผู้ที่จะเชี่ยวชาญพอที่จะระบบเตือนภัยมันต้องใช้ภาษาแบบไหน
เช็คล้างให้สะอาดหมดแล้ว ครับผม
ข้อมูลมีนะ
ยิ่งภายในยิ่งโอเคเลยตัวนี้
แต่
ภายในสวยสวยดีตัวนี้ครับ
ใครเป็นคนจะไปฝึกไปสอนวิธีการสื่อสาร
ภายในยังดูใหม่อยู่เลย ยังใหม่เลยครับ
คุณสุทธิชัยผมว่าเรา
อ่า เดี๋ยว
เราสัมภาษณ์กันผิดคน
test อีกช่องหนึ่งให้ดู
ผมควรจะเป็นคนถามไม่ผมควรจะเป็นคนถามคุณสุทธิชัย
อีกอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับสามสี่ ครับพี่อีกข้างหนึ่งนะเนี่ยอีกอีกอีกชุดหนึ่งก็
สมัยนั้นก็มี
channel สามสี่ครับ
ไม่เคย
ปรับเหมือนกันนะครับ
สมัย
ดูการทำงานพร้อมกัน
ปกติเราเป็นนักข่าวเนี่ยเราจะเอาเอกสารทางการเนี่ยยาวๆแล้วเราจะอ่านบรรทัดสุดท้ายใกล้ๆสุดท้ายแล้วก็ขีดเส้นใต้
นะครับ ตัวเนี้ยโอเคเลย balance ดี ไม่ไม่เพี้ยนเลยตัวนี้นะโอเคดีครับ
แล้วก็จะเขียนข่าวจากประโยคนั้นแต่เราจะไม่อ่านในข้างบนเนี่ยแล้วบอกว่านี้
เนี่ยนะครับพี่โอเคครับทำทำงานปกติเรียบร้อยตัวนี้เสร็จตัวหนึ่งแล้วนะเหลืออีกสองตัว
ตามที่รายงานนั้นอย่างนี้แล้วก็อ้างอดีต เพราะนั้น วิธีการ รัฐบาลจะต้องปรับโครงสร้างตรงนี้ใหม่หมดแล้วก็ก็ต้องมารวมศูนย์เดียวกัน
นะครับพี่เดี๋ยวอัปเดตให้ครับ ครับพี่โอเคครับ